สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ มาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าเน้นแค่สามคู่เนาะอ่าก่อนไปรับชมก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะตัวเน้นนะคะพี่น้องจ๋าพิจารณาดูนะคะ พี่น้องเผื่อจ๋าเผื่อชอบนะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะส่วนชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับด้วยนะคะสามตัวก็จะมีห้าสามหนึ่ง เก้าห้า ห้าสามก็ชอบนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าลองใส่ดูนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึงก็ไม่ได้เขียนลงให้เนาะตัดตรงนี้ก็ได้นะคะห้า สาม อ่า ฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้องจ๋าเน้นสามคู่กันสามคู่นะคะ แล้วก็มีสามตัวด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าอ่าถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ พี่น้องจ๋าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขก็จะมีบ้างหลุดบ้างนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ พี่น้องจ๋าคำนวณออกมาแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันนะคะสำหรับฮานอยนะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าเป็นกำลังใจให้ช่องสาวหวึงพารวยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องอีกเนาะสุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆทุกคนรวยเฮงๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ